เทคโนโลยีใหม่กับรายการ mcot dot net
ครับกลับสู่ mcot dot net ครับ
ค่ะ
คุณ sresuda มือทำอะไร
มือไม่ว่างเท้าโลโก้อยู่
เดี๋ยวต้องมาดูย้อนหลังในวิดีโอนะ
คุณผู้ฟัง เอ๊ะ น้องๆไปไหนกันหมดเนี่ยช่วยมาจัดการโลโก้หน่อย
คุณ sresuda นี่เป็นผู้ที่ค้ำชู
จะคำชูแบรนด์อยู่ตอนนี้
แบรนด์ ร้อยจุดห้า อยู่นะ
รากฐานมั่นคง
ครับต้อนรับคุณ nareemal เจียงประดิษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาไมค์คุณ nareemal หายไป
อ้าว
ลอยไปนู่น
นะ
ตามหามาอีกแล้วดิฉันสวัสดีนะคะ
ครับ
คุณ sresuda คุณเพียรพลแล้วก็คุณผู้ฟังค่ะ เอ่อตกลงคุณ sresuda จะค้ำจุนแบรนด์ต่อไปหรือยังไงคะ
ไม่ละ
ไม่ไม่ใช่ไหมเรามาคุยกันดีกว่า
โอเคดิฉันมีปักหมุดละ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้เรื่องที่จะนำมาฝากนะคะส่งท้ายปีเก่าก็จะเป็นเรื่อง เอ่อพอดีได้เจอบทความนะคะเขามองว่าในอีกสิบคืนนี้เรากำลังจะขึ้นทศวรรษใหม่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นสองพันสิบใช่ป่ะคะ
อ่าใช่ใช่
เออใช่
นะคะ ใช่ไหมคือผ่านไป เนี่ยเราไม่รู้
แก่แก่
เออสิบปีนี้เร็วมากนะคะเร็วมาก
ตอนปีสองพันนั้นเราคุยกันเรื่อง วาย ทู เค
อ่าใช่
ขึ้นเลขสองหลัก
อ่านะแล้วก็โอ้โหแบบช่วงนั้นก็ทุกคนก็กลัวเรื่องเรื่อง วาย ทู เค กันใหญ่ใช่ไหมคะค่ะ
ครับ อืม
ในในช่วงปีนี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่ทศวรรษใหม่
ครับ
นะคะ ก็มีนักวิเคราะห์เขาออกมาบอกว่าเอ่อ เนี่ยเทคโนโลยีที่ผ่านมาในช่วงสิบปีเนี้ยนะคะ เอ่อในช่วงปีเก้าเก้าเนี่ยเราจำได้ว่า ตัว คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะคะก็เริ่มที่จะมีความเร็ว มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะคะเอ่อในช่วงปีประมาณสักเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปดเนี่ยเอ่อที่ประเทศไทยเนี่ยเราใช้ยังใช้ dial up modem กันอยู่เลยต่ออินเทอร์เน็ต
อืม หืมเกิดไม่ทัน
อ่า ใช่ไหมจริงเหรอ
อืม
จริงเหรอ จริงเหรอ ตายแล้วรู้อายุกันหมดเลยสิเนี่ยเออ
ใครเกิดทันบ้างดิฉันเกิดไม่ทัน
ผมเคยใช้ยี่สิบแปดจุดแปดนะ
อืม
อ่าใช่ไหม
ไม่อยากจะบอกเลยคือใช้สิบเก้าจุดเก้า
ไม่มี มีสิบสี่จุดสี่
สิบสี่ใช่ไหมอ่าสิบสี่อ่า
สิบสี่จุดสี่
อืม
ดิฉันทันสิบสี่นะเนี่ย
สมัยนั้นแพงมากเลยนะสิบสี่จุดสี่
ใช่เขาคิดเป็นนาทีรู้สึกเป็น
แล้วค่าโมเด็มก็เป็นหมื่นนะฮะ
dial up อ่า อ๋อ ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี้สามร้อย
ก็ ใช่ไหมก็
ดิฉันใช้ internal ป่ะมันมีป่ะสิบสี่
มีมี
มีมี
เออดิฉันใช้อันนั้นมันถูก
สองร้อยแปดสิบ
ค่ะ
มันถูกมันถูก
อืม
เออใช่ไหม
อืม
ครับ
ตอนนี้
คอมพิวเตอร์เครื่องแรกนะแม่เปียร์แชร์มาซื้อให้เลยนะเพราะว่าเรียนเรียนเรียนปอตรีเนี่ยเรียนไอทีอ่ะ
อ่า
อ๋อเรียนได้ที
ค่ะ
แล้วมันไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้มันไม่
ฮะ
อ่าเออ
ได้อ่ะแม่ก็ไม่มีตังค์
ค่ะ
แม่เปียร์แชร์จำได้เลยสามหมื่นกว่าบาท
เออ เออ
ได้คอมพิวเตอร์มาโอ้ยนั่ง install uninstall Windows ทุกคืนเลย
ใช่ไหม
สามแปดหก
เพราะ
เออ
ป่ะตอนนั้น
อะไรนะสาม
สามแปดหกใช่ไหมฮะ
สี่แปดหก ดี แอล ซี นี่รู้จักรุ่นนี้เปล่ายังจำได้เลย
ผมเคยใช้สี่แปดหก บี เอ็กซ์ ทู หกหก
เออ
คือแบบว่า โอ้โหแบบ
หกสิบหกเมกะเฮิรตซ์
อ
Corel Draw นี่นะ
เร็วมาก
ืม
install เกือบทุกอาทิตย์เลย คือโอ้โหเมื่อก่อนนี่เชี่ยวมากเลย
เชื่อมากเลย
เดี๋ยวนี้เหรอทำไม่เป็นสักอย่าง คือเมื่อก่อนมันมันไม่กี่แผ่นไง
ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
ก็นั่ง install มันไปทั้งคืนทั้งวันอะแล้วก็
ค่ะ
uninstall สนุก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เหรอมันมันต้องใช้ memory เยอะใช่ปะคะ
อ่า
ทำไม่เป็นละ
อ่า ใช่ไหม เนี่ยก็ใช่ไหมเราเปลี่ยนเปลี่ยนไปทั้งในแง่ของเอ่อตัวเครื่องนะคะฮาร์ดแวร์เองนะคะ
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหลายก็เปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ network ใช่ไหมคะณตอนนี้เนี่ยใครไม่ไม่ได้ใช้บรอดแบนด์เนี่ยก็ถือว่าจะเราจะทนไม่ค่อยได้แล้วจะช้ารู้สึก
ค่ะ
ใช่
จะแบบนะช้าอย่างทุกวันนี้
ความอดทนน้อย
อ๋อใช่ไหมใช้ จี พี อาร์ เอส นี่เราก็ยังรู้สึกช้านะ ตอนตอนนี้เนี่ยพอมีมีเอ่อบรอดแบนด์ปุ๊บเนี่ย
อืม
ค่ะ
ที่บ้านดิฉันตอนนี้เป็นเป็นแปดเมกนะคะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าช้านะ เนี่ยร่ำๆจะไปเพิ่มความเร็วเป็น
อืม
สิบหก อยู่นี่แล้วนะ แล้วเมื่อก่อนพอพออ่านบทความนี้ก็มานั่งย้อนนึกว่า เออ แล้วเมื่อก่อนเราใช้ dial up ทำไมเราทนได้
อื
<laughs> ใช่ไหม
ม
อืมอืม
เนอะตอนนี้ตอนนี้รู้สึกแปดเมกก็ช้าไปแล้วอะไม่ไม่ได้ละจะต้องไปเพิ่มเป็น สิบหก จะต้องไปอ่านะ เดี๋ยวจะต้องดิ้นรนละจะต้อง <laughs>
อื
ครับ
ม
อ่า ในเรื่องอุปกรณ์โทรศัพท์เองก็ตามนะคะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เนี่ยเอ่อมีโทรศัพท์ก็จะเป็นโทรศัพท์รุ่นกระติกน้ำใช่ไหมใหญ่ๆเลย แล้วก็ค่อยๆพัฒนาเล็กลงเล็กลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยตอนต้นชั่วต้นต้นชั่วโมงเอ่อคุณ sresuda พูดถึงเรื่องของของโทรศัพท์เดี๋ยวนี้จะต้องมีฟีเจอร์มีฟังก์ชันให้สามารถอ่า
อา อืม
เข้าตัว
Social Media
เอ่อโซเชียลโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก site ทั้งหลายแหล่ได้
อืม ค่ะ
ถ้าไม่มีนี่คนไม่ซื้อแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืมใช่
ก็คือมันก็เหมือนกับว่าเป็นวิวัฒนาการที่ที่เอ่อเป็นมานะ ทีนี้เขาบอกว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า Data เนี่ย
ค่ะ
จำนวนข้อมูลเนี่ยจะยิ่งเยอะขึ้น
อืม
เดี๋ยวนี้ดูดูตัว Thumb Drive ตัว storage เอ่อ external ของของเรา
ความจุมันสูงขึ้นใช่ไหม
ครับ
ใช่นะคะเอ่อเมื่อก่อนนี้เนี่ยโอ้โหพอมี
อืม
Thumb Drive อันเล็กๆมาโอ้โหแบบดีใจนะจุได้เยอะอะไรเงี้ย
อา คอมพิวเตอร์เครื่องแรกคุณพีรพลฮาร์ดดิสก์เท่าไร
อ่า
ตัวที่มีฮาร์ดดิสก์ใช่ไหม
อืม
เออ ตัวแรกเลยอะ
ตัวที่มีฮาร์ดดิสก์
เออ
ร้อยเท่าไหร่นะร้อยห้าสิบเมก
เฮ้ยจริงเหรอดิฉันสี่สิบมั้ยสี่สิบเมก
อื
สี่สิบเมก
ม
อืม ใช่ คิดว่า
เหรอ
อืม
ใช่
อืม
ใช่เหรอ
หลักสิบเมกเอง
อืม
แต่แรมแรมสี่เมกสองเมกตอนนั้น
อืม
โอ้ยแรมไม่ถึงเมก
เหรอ
เออ
ใช่
เครื่องแรกอ่ะ
จะแบบ
แรมแรมเมกละพัน
เออจะเป็นแบบ ห้าหนึ่งสองเป็นอะไรงี้อยู่เลย
ใช้แผ่นห้านิ้วป่ะทันป่ะแผ่นห้านิ้ว
ใช่ทันมีมีเครื่องหนึ่งจอสีเขียว
อ่าแผ่นห้านิ้วทันอ่าใช่ใช่
อันนั้นใช้ที่ห้องที่ห้องเรียนที่บ้านไม่มี
ที่เราอืม
อืมอุ้ย
นะ
แต่ละ
แก่
นานนานมาก
คน
<laughs> รู้อายุกันหมดแล้วเนี่ย
นี่ คุณโอภาสคุณโอภาสส่งส่ง เอ็ม เอส เอ็น มาคุณโอภาสเลยไม่เลือกใช้ Twitter เลือกใช้ เอ็ม เอส เอ็น จะได้ย้อนยุค
อ๋อ
ส่งมาบอกว่าสิบปีที่แล้วอินเทอร์เน็ต ห้าสิบหกเค ราคาค่าบริการชั่วโมงละสี่สิบบาท
อืม
อืมอืม
อืม
ไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน
อ่านะคะก็นี่แหละทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของสิบปีต่อไปนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่
สองพันสิบเป็นสองพันยี่สิบใช่ไหมคะ
สองพันสิบเป็นต้นไปเนี่ยเขาก็มองว่าณตอนนี้เนี่ยข้อมูลของเราเนี่ยยิ่งใช้นะข้อมูลยิ่งเยอะใช่ไหมเนี่ยดิฉันตัว external hard drive เนี่ยเพิ่งเพิ่งเต็มไปมีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบกิกเนี่ยเพิ่งเต็มไป
เก็บอะไรอ่ะ
ดิฉันไปซื้อหนึ่งเทรามาเป็น
หนังก็ไม่ได้ดูเพลงก็ไม่ได้ฟัง
เป็น tower เออใช่ไม่มีไม่มีหนังไม่มีเพลงมีแต่ข้อมูลล้วนๆ
ไอ้ตัวเลขที่เล่นๆอยู่เนี่ยมันก็เป็นแค่ตัวเลขกับเส้น
เออ
ต้องเก็บอะไรใช่
ๆมันจะเก็บเออมันจะมีอะไรอะคะ
พี่จะเก็บอะไร
ดิฉันจะมีข้อมูล
ตำราเป็นเล่มๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่จะมีมีงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะคะก็จะ
ครับ
เก็บคลิปวิดีโอส่วนตัวเปล่า
ก็จะ backup ไม
อืม่
ก็จะ backup ไว้ใช่ไหมเสร็จแล้วดิฉันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมา clean นะไม่ค่อยมาลบ
อ๋
ครับ
มันเหมือนกับว่าคือพอเก็บอ่า
อ
copy สิ้นอาทิตย์นี้คือจริงๆเนี่ยตั้งใจจะ backup ทุกสิ้นอาทิตย์นะแต่ไม่เคยทำได้เลยเดี๋ยวนี้ได้เดือนละหนก็ถือว่าเก่งละอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วเป็นข้อมูล document ล้วนๆเหรอคะ
ก็พอ อ่าเป็นข้อมูล document เป็นงานโปรเจกต์ที่ทำอยู่นะปัจจุบันนะดิฉันจะมีมีมีอยู่ทุกโปรเจกต์เลยนะคะแล้วก็จะคอย
อืม อืม ค่ะ
backup อยู่ทีเนี้ยบางคนเนี่ยเขาจะพอ back ปุ๊บเนี่ยมันจะมีส่วนที่ซ้ำ
อืม
ใช่ไหมคะเขาก็จะ delete ออกหรืออะไรแต่ว่าดิฉันไม่ดิฉันก็ถือว่าโอเคเซตของเดือนนี้ก็ back เข้าไป
อืม
ก็คือไม่ไม่มานั่งลบข้อมูลนะคะ
อ๋อ
อืมอืม
ก็เนี่ยก็เพิ่งไปซื้อตัวเอ่อ tower หนึ่ง หนึ่งเทราไบต์มา
ค่ะ
ณปัจจุบันหนึ่งเทราไบต์เนี่ยอยู่ที่
ห้าพัน
สะไม่ถึงแล้ว
สามพันแล้ว
สามพันสี่ร้อย ดิฉันซื้อสามพันสี่ร้อยอ่าใช่
เป็นเขาซื้อแบบใหญ่ไง ไม่ได้ซื้อแบบสามนิ้ว
อืม
ไม่ไม่ได้ซื้อแบบเล็กค่ะซื้อแบบเป็นเป็น
ใช่ไหมคะอืม
tower ไว้ตั้ง
ครับ
อืม
ค่ะนะทีนี้
ค่ะ
น้องที่ออฟฟิศก็ถามว่าทำไมไม่ซื้อสองเลยล่ะพี่สอง สองก็เพิ่มอีก
ไม่กี่พันอ่า
พันอ่าใช่พันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยเออดิฉันก็บอกว่ามันทำไมเราเอาสตางค์เนี่ยใช่ไหมคะณปัจจุบันเนี่ยเอ่อความต้องการในอนาคตเนี่ยยังมาไม่ถึงใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าเราซื้อสองเทรานะตอนนี้เนี่ยเราจ่ายในราคาสองเทราที่ถูกกว่าหนึ่งเทราก็จริงแต่ว่ามันก็ยังเป็นสองเทราที่ถือว่าแพงอยู่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างสมมติว่าอ่ะหนึ่งเทราเนี่ยดิฉันอาจจะใช้ไปอีกปีหนึ่ง
อืม
สมมติสมมติใช้ไปอีกปีหนึ่ง
อืม
หนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยหนึ่งเทราจะถูกลงอีกถูกไหมเออมันก็จะถูกลงเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นไม่คุ้มที่จะซื้อสองเทรา
คือ